Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริงทางททบ ห้า ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะ ช่วงแรกวันนี้เราจะไปติดตามความเคลื่อนไหวละครเทิดพระเกียรติแผ่นดินนี้มีรักโดยน้องจ๋าวรัญชยาร่วมแสดงนำติดตามกันในช่วง Hotline บันเทิงค่ะ
Hotline บันเทิง
สนับสนุนโดย All New Corolla Altis S Sport So Excited เป็นนางเอกและพิธีกรที่มีงานเข้ามาตลอดตลอดค่ะสำหรับวีเจจ๋าวรัญชยา ล่าสุดจ๋าก็เป็นปลื้มสุดๆ กับบทแสดงนำในละครเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรื่อง แผ่นดินนี้มีรัก ถ่ายทอดศาสตร์พระราชาและภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน ซึ่งขณะนี้การถ่ายทำก็เพิ่งเริ่มเปิดกล้องถ่ายไปเพียงบางส่วนนำแสดงโดยวีเจจ๋าและหนุ่มโย่งอาร์มแชร์ค่ะ โดยวันนี้เราตามมาดูโม่แป้งหรือจ๋าลุยเดี่ยวถ่ายละครกับฉากขี่จักรยานในสวนรถไฟ เรื่องนี้ถือว่าโม่แป้งเป็นตัวสำคัญหลักของเรื่องเลยทีเดียวค่ะ เบื้องหลังเต็มๆ รอติดตามชมปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ และติดตามเรื่องแผ่นดินนี้มีรักละครเทิดพระเกียรติแบบฉบับเต็ม ออนแอร์ สี่ ธันวาคม เวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที ทางททบ ห้า ค่ะ
สิ่งที่น่าจะได้จากเรื่องนี้สิ่งแรกเลยก็คือวิธีคิด วิธีคิดในมุมมองของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ซึ่งพระองค์ก็ทรงห่วงใยชาวไทยทุกคน แล้วก็มีพระราชดำริมีแนวคิดที่ดีมากๆทำให้จ๋าว่าเวลาที่สื่อมาเป็นภาพเป็นภาพยนตร์สั้นหรือเป็นละครสั้นเนี่ยทำให้คนเหมือนกับว่าได้เข้าใจง่ายขึ้น แล้วก็อินง่ายขึ้นพอได้วิธีคิดแล้วอ่ะจ๋าคิดว่าทุกคนอ่ะมันปฏิบัติตามได้ง่าย แล้วก็เป็นประโยชน์กับประชาชนชาวไทยแน่นอน ค่ะสำหรับละครเทิดพระเกียรติเรื่องนี้นะคะ แผ่นดินนี้มีรักค่ะ ก็อยากจะให้ดูกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าสำหรับตัวนักแสดงเองนะคะ ทุกๆคนพออ่านบทปั๊บเนี่ยก็รู้สึกว่าอยากจะเป็นส่วนร่วม เพื่อที่อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ดูงานดีๆ แล้วก็มีความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีแก้ปัญหาหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง หลาย ๆ มุมมองที่เกิดขึ้นในประเทศของเรา แล้วก็เป็นพระราชดำริของในหลวงของเรานะคะ ก็ อยากให้เข้าใจอยากให้อยากให้ชอบอะคือทุกคนตั้งใจดีๆจริงๆ
Hotline Thailand. Hotline Thailand.
ส่วนในช่วงนี้นะคะเราจะไปชมกิจกรรม Campus Challenge สองพันสิบสี่ โครงการถนนสีขาวประกวดไอเดียขับขี่ปลอดภัยกับ โตโยต้า กันค่ะ
ข่าวดีมีให้ดูสนับสนุนโดย สิงห์ Discover ห้าร้อย Galapagos แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน ช่วงนี้เราไปร่วมแสดงความยินดีกับน้องๆเยาวชนที่ได้ผ่านเข้ารอบ สิบ ทีมสุดท้ายการประกวดโครงการ Campus Challenge สองพันสิบสี่ หนึ่งในกิจกรรมโครงการ โตโยต้าถนนสีขาวค่ะ ล่าสุดนายประพันธ์จันทร์วัฒนพงศ์ผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์ บริษัท โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ให้เกียรติเป็นประธานพิจารณาคัดเลือกรอบ สิบ ทีมสุดท้าย พร้อมด้วยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจากหลากหลายหน่วยงานอาทิ สวปท หรือศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนน และสอจร หรือโครงการสนับสนุนแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุบนท้องถนนระดับจังหวัดค่ะ ซึ่งโครงการ Campus Challenge สองพันสิบสี่ เป็นเวทีแสดงความรู้ความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ของกลุ่มคนรุ่นใหม่ ที่พร้อมมาเป็นพลังขับเคลื่อนสังคมไทย โดยเป็นปฏิบัติการค้นหาไอเดีย Road Safety ในรั้วมหาวิทยาลัย โชว์ไอเดียสร้างสรรค์ถนนความปลอดภัยแบบคนรุ่นใหม่และลดอุบัติเหตุได้จริงในรั้วมหาวิทยาลัยนั่นเองค่ะซึ่งผู้ที่ผ่านการคัดเลือก สิบ ทีมสุดท้ายนี้ จะได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากบริษัท โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด เพื่อไปจัดการรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยในรั้วมหาวิทยาลัยของตน ตามแผนงานที่มานำเสนอ และจะมีการตัดสินรอบสุดท้ายกันอีกครั้ง ซึ่งผู้ชนะเลิศจะได้รับทุนการศึกษาพร้อมกับเดินทางไปทัศนศึกษาที่ Toyota Safety Education Center Mobility ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
Hotline Thailand.
ปิดท้ายกันที่ความเคลื่อนไหว Toyota Motorsport สองพันสิบสี่ สนามที่ ห้า สนามสุดท้ายปิดฤดูกาลกันค่ะ
Sport Hotline สนับสนุนโดย สิงห์ Discover ห้าร้อย Galapagos แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน เก็บตัวฝึกซ้อมกันอย่างหนักเลยทีเดียวค่ะสำหรับเหล่าดารานักแข่งสังกัด Toyota Racing Star Team ล่าสุดที่สนามพีระเซอร์กิตพัทยาทั้งกวาง เอ บี Normal นาตาลีเดวิส และต่ายชัชดาพรก็ลงทำการซ้อมขับรถบนสนามแข่งจริง ภายใต้การติวเข้มของผู้ฝึกสอนอย่างอั๋นศิรคุปเมธานี โดยนักซิ่งทั้ง สาม คนก็ยืนยันว่าตนเองมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการเตรียมตัว เพื่อความพร้อมก่อนลงแข่งขัน และจะทำให้ดีที่สุดในสนามสุดท้ายของฤดูกาล การแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ Toyota Motorsport สองพันสิบสี่ สนามสุดท้าย จะแข่งขันในทัวร์นาเมนต์บางแสน Thailand Speed Festival ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ริมชายหาดบางแสน แหลมแท่นเขาสามมุก จังหวัดชลบุรี นอกจากการแข่งขันรถยนต์จะเข้มข้นแล้ว ภายในบริเวณงานยังมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกชิงของรางวัลมากมาย คอกีฬาความเร็วห้ามพลาดค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะเป็นวันที่ทีมของ Toyota Racing Star Team นะคะรวมถึง Toyota Racing School มาซ้อมกันที่สนามพีระค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นการซ้อมแบบครั้งใหญ่เพื่อจะเตรียมความพร้อมที่จะแข่งกันในเดือนธันวาคมค่ะสำหรับคนที่ชื่นชอบกีฬามอเตอร์สปอร์ตนะคะรับรองว่าวันที่ สิบถึงสิบสี่ ธันวาคมเนี่ยสนุกแน่นอน เพราะว่ามีรถหลาย ๆ รุ่นเลยนะคะมาแข่งกันแล้วก็มีหลาย ๆ โปรแกรมนะคะมาดวลกันในสนามที่บางแสนนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะคะ อยากจะให้มาดูอยากจะให้มามาชมกันนะคะไม่ควรพลาดค่ะ
ทั้งหมดคือ Hotline Thailand ในวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณรถยนต์โตโยต้าที่ให้การสนับสนุนรายการของเรามาตลอด และขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการของเราค่ะ พบกับ Hotline Thailand ได้ใหม่ทางททบห้าในวันพรุ่งนี้ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง